มาจากไหน ไม่ทราบเจ้าค่ะ แล้วจะไปไหนอ่ะ ไม่ทราบเจ้าค่ะ เอ้าไม่ทราบจริงๆเหรอ ทราบเจ้าค่ะ เอ๊ะตกลงทราบหรือไม่ทราบเนี่ย ไม่ทราบเจ้าค่ะ งงไหม ดูเหมือนเล่นลิ้นเนาะ กวนๆ พระพุทธองค์ก็ อ่ะ อยู่ในความสงบ เดี๋ยวก็จะเป็นรายการปุจฉาวิสัชนา ทุกคำถามคำตอบนี่คือปลื้มเรื่อยๆนะ ปลื้ม คือ ฝึกเจริญมรณานุสติมาสามปี ใจนี่ละเอียดนะ ละเอียดพอที่จะ รู้ว่าพระพุทธเจ้า ท่านถามถึงเรื่องอะไร ท่านไม่ได้ต้องการคำตอบว่ามาจากบ้านหรอก แต่รู้ว่า ท่านถามอะไร พระพุทธเจ้าแต่ว่า คนที่อยู่ในนั้นนะไม่รู้เรื่อง ที่ไม่รู้เรื่องเพราะ ใจไม่ละเอียดพอ ที่ใจไม่ละเอียดเพราะ ก็ไม่ได้เจริญมรณานุสติ
แม้ปิ่นโต จะมีเพียงเขาเดียว แต่ก็เอี่ยวพระเนรหมดทุกองค์ เพราะเราไม่เฉพาะเจาะจง ถวายสงฆ์ทั้งหมดเป็นสังฆทาน สลากพัด